ผมขอไปโซโล่เกมแรกก่อนได้ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วพี่โตมาละ
สวัสดีครับ อ้าวเฮียมึงไม่รู้หรอกกูเป็นคนดังเนี่ยตอก ใจเย็นครับ สวัสดีครับผมมีกิจกรรม และนี่คือสี่ผู้โชคดีครับที่ผมเลือกสวัสดีครับผมไกหงิดเองครับผม
ตาคุณแบนแล้ว
รู้จักหน่อยสัตว์
อ้าวเฮียไม่รู้จักกูเหรอกูแกดังถอกมึงอยากได้ตังค์กันไหมครับกูให้เวลาสิบวินาทีในการตอบรับคำพูดของผมเป็นกิจกรรมล่าท้าดวลกับการชิงโชคในการให้คูปองกับคนดูฮะ
แจกจริงเปล่า
กูแจกจริงกูรวย
แจกจริงเปล่า
กูแจกจริงอยู่แล้วนะ
เออเอาดิ
กูให้อยู่แล้ว มึงล่ะ
โอนเลยโอนเลย
ชนะกูให้คนละพันเลยเอาป่ะเนี่ย
ได้ได้
มึงเจอโชคแล้วคลิกซี่เวลาฆ่าแล้วพูดคำว่าไกหงิดจงเจริญเอาไปเลยพันห้า
ต้องตัวหลังมัน มีแข็ง
สบายสบายกูยิงไปตัวหลังอยู่
ออก
กูยิงไปตัวหลังอยู่
หงิดจงเจริญ
กูยิงไปตัวหลังเออเอาดิ
หงิดจงเจริญ
เอออะไรจงเจริญนะ triple kill
หงิดจงเจริญ
อะไรหิดหิดอะไรอะไรอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห ไกหงิดจงเจริญ
ไม่ไกลบอกว่าไกลไกลก็อายอไกลอะเฮ้ยมึงพูดเรื่องลิขสิทธิ์ให้กูด้วยดิถ้ามึงจบตรงเนี้ยมึงได้คนละพันแต่ถ้ามึงสามทางได้กูให้พันห้า
ไอ้ไก
แล้วแต่ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับผม สวัสดีครับเฮ้ยฟังกูก่อนดิ สวัสดีทุกคนที่อยู่ทางหน้าจอทีวีที่บ้านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับและนี่คือสี่ผู้โชคดีครับที่ผมเลือกสวัสดีครับคุณได้ยินเสียงผมไหมครับนะผู้ใหญ่หมู่เก้าสวัสดีครับผมไกหงิดเองครับผม
ตาคุณแบนแล้ว ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมมีกิจกรรมให้คุณเล่นครับมึงอยากได้ตังค์กันไหมครับสวัสดีครับ กูอยากตะโกนมากเลยติดที่กูป่วยอ่ะสวัสดีครับพ่อแม่มึงได้ยินเสียงผมชัดไหมครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้เฮียนี่พยายามพูดนะแต่สัญญาณมึงเฮียมากเลยอ่ะมึงรู้จักไกหงิดไหมไกหงิดอ่ะไกไกหงิดอ่ะ มึงรู้จักกูไหมกูไกหงิดเอง
รู้จักหน่อยสัตว์
อ้าวเฮียไม่รู้จักกูเหรอกูแกดังถอก รู้จักกูไหม ฟังผมนะครับเกมนี้ผมมีกิจกรรมให้พวกคุณเล่นนะครับระหว่างที่คุณเล่นนี้ผมจะมีคะแนนสะสมให้คุณนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันตอนเริ่มเกมนะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ปิดหูหมดเลยพวกอ่อนแอ แป๊บนึง เปิดหู ผมมีกิจกรรมสวัสดีครับคุณได้ยินเสียงผมชัดนะครับคุณชื่ออะไรครับผม
สวัสดี ผู้ใหญ่หมู่สิบครับ
เอาเอาชื่อเล่นดิครับไม่เอาชื่อนี้ดิชื่อนี้สุ่มเสี่ยงมากเลยครับขอชื่อเล่นหน่อยครับผมไม่อยากจะเอาคลิปนี้ลงเสร็จแล้วผู้ใหญ่หมู่สิบก็ต้องแบบว่า อ่าไปคุยกับรักมะม่วงอะครับ สวัสดีนะครับ ผมมาจากช่องไกงิดนะครับผมได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
ครับครับ
อ่าผมมีกิจกรรมให้คุณนะคุณเล่นตัวอะไรอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะตอนนี้ผมกำลังบวกกันอย่างเมามันที่ข้างล่าง ผู้ใหญ่หมู่สิบอ่าผู้ใหญ่หมู่เก้านะฮะอ๋อเป็นคิกซี่เหรอเสียงคิกซี่เหรอเสียงใคร
ไม่มาอยู่ตรงนี้
เสียงใคร มึงอะพยายามพูดอะแต่ไม่มึงเฮี้ยมากเลยเพื่อนกูจะให้ตังค์มึงถ้ามึงตอบกูได้ดีเข้าใจไหม
อยู่ด้วยกันครับสี่คน
ฮะมึงชื่ออะไรมึงเล่นตัวอะไรบอกกูสิ
เป็นพระหลอกหลอน
ไอ้พระหลอกหลอนโอเค ผมคุยกับคุณคนเดียวนะที่เหลือมึงไม่ต้องตอบกูแล้วนะกูเลือกมึงคนเดียวโอเคคุณพระหลอกหลอนผมมาจากช่องเกยิงินนะครับผมผมมีกิจกรรมให้คุณถ้าคุณเอ็ม
หลอกหลอนนั่งอยู่สี่คนผมพูดให้
วี พีเกมนี้
คนพูดเลย
อะไรนะ ไอ้เฮียเนี่ยพยายามพูดมึงพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยน้อง อ่าใครตอบคนนั้นได้ตังค์กูบอกแค่นี้กูให้เวลาสิบวินาทีในการตอบรับคำพูดของผมเป็นกิจกรรมล่าท้าดวลกับการชิงโชคในการให้คูปองกับคนดูฮะมึงได้ยินกูชัดไหม ใครได้ยินผมพิมพ์จุดๆๆในแชทให้ผมหน่อยพิมพ์ได้เอาไปเลยฮะเร็วๆเอาไม่ตังค์อะเล่นเกมเอาดาวตอนไหนก็ได้แต่เอาตังค์ไม่ได้หามาง่ายๆกูอาจจะให้มึงแสนหนึ่งก็ได้ถ้ามึงตอบถูกใจกูเนี่ย โอเคคลิกซี่แล้วหนึ่งเบาดำแล้วสองฮะโอเคมีอีกไหม
จริงเปล่าแจกจริงเปล่า
กูแจกจริงกูรวย
แจกจริงเปล่า
กูแจกจริงอยู่แล้วนะ
เออโอเค
กูให้อยู่แล้ว มึงนะ กูให้มึงอยู่แล้วเพื่อน
ไปนะผู้ใหญ่จัดไป
มึงเอากี่บาทมึงเลือกมาเลยจิ้มมาเลยเงินรางวัลน่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งจะไปต่ออีกสองงาน
มึงพูดวะพูดใหม่ดิ
ตรง
คุณเลือกเงินรางวัลมาแล้วผมจะให้ภารกิจคุณอ่ะเอ้ามือกูโดนฟิก คุณเลือกเงินรางวัลมาแล้วผมจะให้ภารกิจคุณเลือกเงินรางวัลมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
โอนเลยโอนเลย
โอนเฮียอะไรล่ะเลือกเงินรางวัลก่อนแล้วกูจะให้ภารกิจมึงไงเลือกเงินรางวัลพิมพ์เงินรางวัลมาคิกซี่มึงอยากให้กูพูดเยอะได้ป่ะมึงเลือกเงินรางวัลมา เบาด้ำเลือกเงินรางวัลมาคุณจิ้มเงินรางวัลมาแล้วผมให้ภารกิจคุณทั้งสองคนน่ะ อ่ะเร็วๆเลือกเงินรางวัลพิมพ์ตัวเลขที่มึงอยากได้เงินที่มึงอยากได้อ่ะพิมพ์มา
ใจเย็นตั้งแต่พุ่งมา
เอาตายซะแล้วโอ้ ห้าร้อยเบาด้ำเพียงแค่คุณโรมในเกมนี้แล้วคุณน่ะ ทำให้ผมคะแนนมากกว่าคุณผมให้คุณห้าร้อยไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ สกัดเอาหนึ่งล้านใช่ไหมครับคุณต้องฆ่าเกมนี้แปดสิบตัวผมจะโอนให้คุณหนึ่งล้านครับ คิกซี่เอาเท่าไหร่ สกัดมีภารกิจนะครับมึงไม่ตายเกินสิบสองตัวกูให้มึงร้อยหนึ่งเกมเนี้ย
ร้อยเดียวพอครับ
โอเคเราได้ภารกิจแล้วนะครับเบลดัมต้องทำให้ผมคะแนนมากกว่าเขา
ให้จะ
คิกซี่ต้องไม่ตายเกินสิบสองตัวจะได้ไปหนึ่งร้อยบาทฮะ และตอนนี้คิกซี่ ว่ากูต้องตั้งใจเล่นหน่อยจังหวะนี้ ถอยก่อนถอยก่อน บาย
แจกทั้งทีมเลย
กูแจกอยู่แล้วสกัดมึงเอากี่บาทมึงเอาล้านหนึ่งอะมึงค่าแปดสิบตัวมึงได้กูโอนให้มึง
อะไรวะที่ฟังไม่รู้
ผมให้โอกาสคุณเปลี่ยนเงินรางวัลอีกครั้งหนึ่งครับสกัดอ่ะเอาดิผมให้โอกาสคุณเปลี่ยนเงินรางวัล เอาดิตอนนี้ผมอยู่กับแชทโลกนะทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ที่คลิปไปด้วยนะครับ พบกับช่องไก่หงิดเรียกผมไก่หงิดใครเรียกผมไก่หงิดถูกผมให้ห้าร้อย
ไกลหงิดไกลหงิดไกลหงิดหรือไกลไงไกลอะไร
ไก่หงิดไม่ถูกไก่หงิดไม่ถูกอ่าจังไรตัดคะแนนครับใครพูดไอ้สัตว์ ฮะพูดไก่หงิดไม่ถูกครับไก่หงิดไม่ถูกครับไก่หงิดไม่ถูกอดแล้ว ผมตัดหนึ่งร้อยบาทนะครับผมน่าจะจำได้เสียงอีคิกซี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
คิกซี่เหลืออ้าวคิกซี่เหลือศูนย์บาทครับ
รู้จักม้าหลอกหลอด
คุณคุณอยากได้ไหมห้าร้อยคุณพูดแค่ไก่ไก่ไก่หงิดไก่หงิดไม่ใช่ไก่หงิดครับไก่หงิดพูดให้ถูกกูให้ห้าร้อย
ไกลหงิด
ไก่หงิด
ไกลหงิดไกลหงิด
อ่าถูกผมให้คุณห้าร้อยคิกซี่โอเคคุณได้ไปแล้วนะเงินสะสมห้าร้อยถ้าคุณเคลียร์ wave นี้ได้
ได้ได้
ผมไม่ได้ให้อะไรคุณถ้าคุณเคลียร์ได้ผมแค่บอกว่าเคลียร์ได้ก็ดีโอเค เบลดัมห้าร้อยนะครับเพียงแค่ผมต้องคะแนนมากกว่าคุณนะผู้ใหญ่บางหมู่เก้าสกัดจะเปลี่ยนเงินรางวัลไหมครับ
อีออยมันผิวจังวะอืมเก่งจริง
คุณจะเปลี่ยนเงินรางวัลไหม สกัดคุณจะเปลี่ยนเงินรางวัลไหมผมให้คุณพิมพ์อีกทีระหว่างที่มึงตายอ่ะ เปลี่ยนเงินรางวัลที่คุณอยากได้ไหมครับเปลี่ยนเงินรางวัลมาพันหนึ่งใช่ไหมสกัดคุณ triple kill ในเกมนี้แล้ว cap ภาพไว้ cap ภาพไว้ triple kill แค่นั้นคุณได้พันหนึ่งเลย ห้าร้อยพอ
เอ้ย triple kill ได้พันนะพี่
ใบห้าร้อยเหรอใบห้าร้อยกูนึกก่อนแป๊บนึง มึงรอดจากอ้อยไม่ฆ่ามึงตอนเนี้ยกูให้มึงห้าร้อยโอเคมึงไม่รอด
ขอน้ำหม้อหนึ่งครับ
เอาใหม่
ขอน้ำหม้อหนึ่งน้ำจะหมดแล้ว
ดีงับ
น้ำจะหมดแล้วให้กูทำไง แป๊บนึงกูกูมัวแต่คุยกับพวกมึงเนี่ยกูไม่ได้ฆ่ามันเลย
ป้องกันโจ๊กเกอร์ไว้
บอกมันมากันกูดิมึงจะเอาไหมห้าร้อยเนี่ยเฮียมึงไปไหนมาวะเพื่อนเอาไหมห้าร้อย กูจะได้ไวเลสอยู่แล้วให้เขามาล้อมกู
เอ้ยชนะได้ชนะได้ตังค์
ชนะกูให้คนละพันเลยเอาป่ะเนี่ย
ได้ได้
ชนะกูให้คนละพันเลย เอาจริงกูให้คนละพันเลย
ได้ได้
ชนะกูให้คนละพันเลย
An enemy has been defeated.
เออต้องตั้งใจเล่น
อ่าตั้งใจเล่นเลยเพื่อนมึงเจอโชคแล้วชนะเกมนี้ก็ไปเลยคนละพันบาทอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน
เอออย่าเข้าไปแขกพี่ชนะแล้วพลพันธ์
อ่าแคปไปเลยไอไอสกัด triple kill เอาไปเลยพันห้า
<laughs> โอ้ก็ดูถูกพี่ยีเลย
เออดูถูกกากไงกูรู้ว่ามึงกากเนี่ย ไปไปเคลียร์บนเพื่อน เรียกกูให้ถูกดิไกหงิดอ่ะไกหงิดเรียกดิไกหงิด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่กับน้าผู้ใหญ่ไม่ต้องกลัวหรอก
ขี้โม้กันจริงๆไอ้เหี้ย เหมือนเก่งกันมากอ่ะ เอาดิ ยกมาสักหนึ่งตัวดิ มึงกระทุ้งไวเลตได้กูให้ตัวละร้อยไป กระทุ้งไวเลตได้อะตัวละร้อยเอาดิ
Enemy bloodbath. Dragon and Slayer.
รอก่อนรอก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีออยมันเถื่อนอย่างวะ
อ้อยมันเดือดอยู่แล้ววิ่งวิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งหมึกย่างแล้ว
Tower. Your tower has
อ่ากูรอดกูรอดกูรอดโอเค triple kill นะครับพันห้าเลยนะกูให้เลยนะแต่ตอนเนี้ยไอสัตว์บ้านจะแหกหมดแล้ว
<laughs>
มึงจะไปตีมังกรตีกันสองคนไม่ตายโหไอเหี้ย โหไอสัตว์ โอ้โห กูไม่อยากจะนึกสภาพ กูเห็นมึงไปตีกันนานแล้วนะ
Dominating. An enemy has
เอาเลยครับภารกิจคนละหนึ่งพันบาทครับเขาจะทำได้ไหมกับแชทโลกครั้งนี้ฮะเพียงแค่ชนะเท่านั้นนะภารกิจเหลือแค่นั้นเองนะฮะ ต้องตัดแล้วมันยี่สิบสองวิเลยเพื่อนเชื่อใจกูป่ะ เชื่อใจกูป่ะผู้ใหญ่บ้าน กันกูดีๆนะเว้ยเพื่อนมึงกากทุกตัวแล้ว มั่นใจในกูไว้กูได้ดับแดงแล้ว รอกูเลยอ้อยอ่ะขนมกูผมขอตั้งใจเล่นหน่อยนะครับพวกคุณแค่ชนะนะ เอ็ม วี พี ผมให้เพิ่มอีกห้าร้อยเป็นเท่าไหร่พันห้าสกัด triple kill พันห้าเหมือนกัน คลิกซี่เวลาฆ่าแล้วพูดคำว่าไก่งิดจงเจริญเอาไปเลย พันห้าเหมือนกัน แต่ต้องพูดทุกครั้งที่ฆ่าได้ ถ้าฆ่าแล้วลืมพูดโดนตัดสิทธิ์ เดี๋ยวกูรอเอาอ้อยอ่ะ บอลดำเห็นปะ ไม่ไม่ไม่มึงเห็นปะเห็นตรงกูปะ
ถอย
รับกูหน่อยรับกูหน่อยโอ้โหยืนดูไอ้เหี้ยเอาดิ
An enemy
เออ
been defeated.
ดี เปิดให้ขนาดนี้แล้วเพื่อน มึงกลัวอะไร
พี่จงเจริญ
อะไรนะอะไรนะ
เออต้องวิ่งมา
พูดให้มันมั่นใจดิเฮ้ยพูดไม่ดีกูให้เหลือพันเดียวนะแล้วแต่มึงจะพันเดียวหรือพันห้า กูให้เงินมึงง่ายๆแค่ฆ่าแล้วพูดคิวอ่ะทีมคิวได้มึงพูดแค่ว่าใจต้องพูดไกลนะกายไม่ได้นะกูโดนลิขสิทธิ์นะกายอ่ะมึงต้องแบบไกลงี้จงเจริญ เฮ้ยให้เคลียร์ล่างด้วยเคลียร์ล่างด้วยเดี๋ยวกูมา เดี๋ยวอ้อยกูจัดการให้เพื่อน เหมือนกูโดนลัดอ้อยไปเลยใช่ป่ะ
เจอต้องเจอชาวนาและยีอ้อยเนี่ย
ชาวนาคืออะไรวะ
ตัดอ้อยไง
ตัดอ้อย เฮ้ยมุกมึงแม่งโคตรล้ำกูคิดไม่ถึงเลยมึงจะกล้าเล่น
เออ
เหี้ยอะไรวะชาวนาไอ้เหี้ยอ้อยต้องเจอชาวนา <laughs> มึงอายไหมเนี่ยมึงเล่นมุกเนี่ย พี่ใครวะเอามันไปเก็บดิ
มันมันกูตัดเลือดอยู่เอาดิ
เฮ้ยพวกกูกำลังฟาร์มอยู่ใจเย็นเพื่อน
ไก่นี่จงเจริญ
โอเคดีมาก
ไม่รู้มันโอ้โหเรียบร้อยเลย รอโจ๊กเนี่ยออกออยจะเก็บเนี่ย
เป็นไงกูเก็บแล้วกูเก็บแล้วเดี๋ยวกูไปเก็บไวเลตตรงนี้ไม่เล่นไม่เล่นไวเลตมันเนียนอยู่ไม่เล่นไม่เล่นเพื่อน
กด
ไวเลตมันเนียนอยู่ไวเลตมันเนียนอยู่ เราเล่นนานไปเมื่อกี้ โหจริงเอาธรรมดาครับผมเกยงิดครับผมเกยงิดเอง รอก่อนรอก่อนรอก่อน ผมอะมาให้กิจกรรมพวกคุณถ้าผมแบกไม่ได้ผมไม่เข้ามาหรอกครับมา ขังดิสักตัวดิเพื่อน
Your tower has been destroyed.
โอเคถอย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 ไวเลตมันเนียน ถอยถอยถอยเพื่อนค่อยๆเล่นเคลียร์ creep ก่อนค่อยๆเล่นเพื่อนหนึ่งพันกูตั้งใจเล่นเลยนะเนี่ย เห็นไวเลตปะ จัด เฮ้ยเหล่งตั้งนาน ไวเลตฟิกไวเลตฟิกไวเลตฟิก ใจเย็นนะเพื่อน กูขอฟ้าได้ป่ะกูให้ร้อยหนึ่งถ้ากูให้ปลาฟ้าให้กูไหมร้อยหนึ่งเอาเปล่า
เอาเอาไปเลย
เอาเลยโอเคโอเคร้อยหนึ่งนะไบร์ทสะสมไปนะหกร้อยแล้วนะมึงอ่ะ กูให้ฮะเอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อถ้าชนะคนละพันเลยอ่ะโอ้ยเฮียสี่พันเลยเหรอเฮียกูกูพูดไปเลยเหรอวะพันหนึ่งร้อยเลยเหรอโอเคแต่มึง search หาช่องกูให้เจอนะ
จงเจริญ
โอเคไกลงี้ดงเลินโอเค พันหนึ่งร้อยแล้วนะไบร์ทอ่ะบาฟ้าตัวนี้ร้อยหนึ่งครับ อ้อยมันอยู่ล่างอ้อยมันอยู่ล่างเดี๋ยวกูรอเล่นด้วย เดี๋ยวกูรอซ้อนสกัดนะเว้ย passive ไม่ขึ้นทีวะ บอลดัมมึงทำไม่ดีนะครับ ถ้าผม เอ็ม วี พี ผมให้เบลดัมเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง เฮียไกลไปว่ะบอลดัม เฮียถอยถอยก่อนถอยก่อนไกลไปไกลไปเสี่ยงไป เสี่ยงไปเสี่ยงไปมันเอา dark เว้ยมันเอา dark เดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวมันเอา เดี๋ยวมันเอา เดินไม่ได้นะ
Everybody, smile. Dark Slayer has been defeated.
ตรงตัวหลังมัน มันแข็ง
สบายสบายกูยิงไปตัวหลังอยู่ กูยิงไปตัวหลังอยู่
หงิดจงเจริญ
กูยิงไปตัวหลังเออเอาดิ
หงิดจงเจริญ
เอออะไรจงเจริญนะ triple kill
หงิดจงเจริญ
อะไรหิดหิดอะไรอะไรอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โห ไกหงิดจงเจริญ
ไม่ไกลบอกว่าไกลไกลก็อายอไกลอะเฮ้ย
หงิดไง
มึงพูดเรื่องลิขสิทธิ์ให้กูด้วยดิ
ไอ้ไกล ไกล
ถ้ามึงจบตรงเนี้ยมึงได้คนละพันแต่ถ้ามึงสามทางได้กูให้พันห้า Golden เติมเกมร้านเติมเกมสุดคุ้มเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพียงแค่แอดไลน์ แอด Golden เติมเกมเติมไลน์ก็ได้เติมเว็บก็ไวอย่าลืมติดตามหน้าเพจเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆเติมได้เติมดีเติมที่ Golden เติมเกมแล้วแต่
ไกหงิดจบเลย
จบเลยอ๋อมึงเอาพันเลยเหรอ โอเคได้
เอาเอาชัวร์ๆดีกว่า
เอาชัวร์เดียวเฮ้ยพันห้าเลยนะสามทางอ่ะสองพันล่ะ สองพันเอาเปล่า
ดีดิดีดิจบจบ
สองพันเอาเปล่าจบเลยกูยิงอยู่โอ้ยกูเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ย
โหจบไม่ได้ ถอยถอย
กูเจ็บนะเว้ยกูไม่ได้โยนนะเว้ยกูเจ็บอยู่เนี่ย
ถอยถอย เจ็บโจ๊กเจ็บพันแผลโจ๊กก่อน
ผมเจ็บผมเจ็บตัวแบกเจ็บตัวแบกเจ็บ
เดี๋ยวพาไปนวดถ้าแบกถ้าแบกก็
โอเค อ้อยมันอยากจะได้ผมว่ะผมมันตัวแบกเกิน ใครเอ็ม เหี้ย ใคร เอ็ม วี พี แย่งกูได้นะกูให้สามพัน กูพูดจริงเลย ถ้ามึงคนไหนอะ มีปัญญาแย่งเอ็มกูได้เกมเนี้ย กูให้สามพันเลยคนเดียวเอาไปแดกเลย อ่ะ โอ้ยการบ้านยากจังแย่จัง ไวเลสมันตึงแล้วว่ะต้องยกมาแล้ว เชี่ยเอ้ย โอ้ย เฮ้ยดังสิบห้ามาเคลียร์ได้เคลียร์ได้ อะไรอะไรอะไรเฮ้ย ใครก็ได้บอกไอ้เหี้ยใครมาตั้งนาฬิกากูกดไปโดนอะไรตั้งนาฬิกาปลุกในคอมตัวเองเนี่ยบ้าเปล่า
เอ้ยอย่ามีฟิงแล้วมึงรอก่อนมันสี่สิบวิ
ใครมีฟิกวะใครมีฟิก สวยเอาตังไป
อันผมมีผมมี
โอเค มึงเห็นกาลีปะ
สกัดกลางๆหน่อยสกัด
ประกาศกลางๆเพื่อน
เปิดทองได้นะเนี่ยมันตายสองอ่ะ
มึงว่าเราจะแพ้ปะวะ เออมึงว่าเราจะแพ้ปะวะ
ไม่แพ้ไม่แพ้หรอกเพราะว่ามีพันหนึ่ง
ไม้เอาเปล่าร้อยหนึ่งอ้าวฟ้าฟ้าไม่มี แพ้นี่เหลือคนละร้อยเลยนะ
ทองเลยเปิดบัฟนะ
แพ้นี่เหลือคนละร้อยเลยนะ
บัฟนะ
แพ้นี่กูให้เหลือคนละร้อยนะ
ต้องชนะเท่านั้น
มีตัดเลือดป่ะโอเคสวย
ไก่หงิดจงเจริญ
โอเคสุดยอดสุดยอด
นะผู้ใหญ่กลับมาก่อนนะผู้ใหญ่ใจเย็น
เออใจเย็นอย่าโยนดิ มึงดูนี่นะดูนี่นะดูกาลีนะดูกาลีดูกาลี
ไปรอรอสกัดรอสกัดเข้าบิกิตก็ได้ให้สกัดทำปีไปก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์อ้อยมาอ้อยมา มึงต้องบังตัวแบกอ้อยแม่งกาก
โอ้โหออยมันแรงวะ
late game มันกาก late game มันกาก
อีอ้อยนี่แม่งน่าเป็นน้ำน้ำอ้อยจริง
ร้อยหนึ่งเอาเปล่าไป จะเอาเองหรือให้กู เอาไงร้อยหนึ่ง buff ฟ้าตัวเนี้ยให้กูใช่ไหมมึงสะสมไว้นะพันสองแล้วนะโอเค โอเคโอเคพันสองนะ ดีดีรู้จักฉลาดรู้จักหาเงินดีมากดีมาก อ่ะใครมาเรายังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์ก่อนเอาให้ถึง สี่พัน ไลค์หน่อยนะครับ เฮ้ยมันมันไอ้เหี้ยไวเลตอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เผื่อโดน ไอ้เหี้ยโดนจริงแต่โดนอะไรอะ มึงว่าเราจะชนะป่าวะเพื่อนเงินรางวัลที่แสนหอมหวานพันห้าและพันหนึ่งรอเราอยู่โดนไวเลต
ถอยด้วย
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป โอ้ยช่างเป็นเกมที่ยากลำบากจริง แย่จังเลย โอ้ยเน็ต lag เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อยเลือดงี้ทะลึ่งทะลึ่ง เห็นทีมกูไก่แล้วจะทำอย่างนี้เหรอ อีโคตรแรงเลยกาลี แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาแรงจัดเลยเพื่อน ทุกคนว่าเราจะชนะไหมครับตอนนี้ผมกดแชทโลกนะครับสำหรับใครที่มาดูใหม่ฝากกดไลค์ก่อนที่คลิป ห้าพัน คนนะครับตอนนี้มีอยู่ สองพัน ไลค์ ผมกดแชทโลกมาเจอกับผู้เล่นทางบ้านนะครับสี่คนแล้วถ้าเขาชนะในเกมนี้ผมจะให้คนละ หนึ่งพัน บาทและมี mission เฉพาะตัวไบรท์ตอนนี้ขาย buff ฟ้าให้ผมสองร้อยบาทแล้วเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับคิกซี่จะได้เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ แต่ต้องชนะเท่านั้นนะข้อแม้ผมไม่ยากครับ
ๆโอ้กัดเอา เอาเอาบนเล่นได้บนเล่นได้ไปโออ่ะ
ฟิกไปแล้ว
ปลาหมึกหมึกย่างหน่อยย่างหมึกหน่อย
ยังแล้วยังแล้วยังแล้ว
ย่างหมึก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่ากูจะโยนเว้ย เรียบร้อยตายตาย
เอายอยเอา
ตาย
สวยใจหงิดจงเจริญใจหงิดจงเจริญ
กูโคตรตั้งใจอ่ะ กูโคตรตั้งใจอ่ะ เอาไงครับ
จบ
คุณจะไปจบไหมสามทางผมให้คุณเพิ่มคนละสองพันเลยนะ
ครับจบ จบ
คุณไปจบตรงนี้คุณได้พันเดียวคุณจบสามทางผมให้คุณสักคนละสามคนละเท่าไหร่นะสองพันเลยนะ สี่คนแปดพันเลยนะ
ไปอยู่ด้วยกันสี่คนสี่พันแน่
สี่พันแน่ๆแต่ถ้ามึงแยกกันมึงได้แปดพันนะเว้ย แล้วแต่นะ
ๆบังหน่อยบังที
ภารกิจของผมผมไม่สามารถตีป้อมได้นะผู้ชมทางบ้านบอกว่าแอดวีแอดวีไอ้ไม่ใช่
เฮียโจไม่ยอมตีป้อม
แกหงิด ผมตีไม่ได้ภารกิจทางบ้านเขาเขาให้ผมตีไม่ได้คุณต่อยได้ผมเป็นกำลังใจให้คุณอยู่
สกัดตีสกัดตี ตีตีตี หงิดจะทำอย่างนี้เลยใจหงิดจงเจริญใจหงิดจงเจริญ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึง
ไหนอ่ะ
พวกมึงอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
ใช่สี่คนอยู่ด้วยกันเลย
จริงปะเนี่ย นั่งทำอะไรกันอยู่นั่งทำอะไรกันอยู่
ใช่ใช่ นั่งรวมหม้อกันอยู่
มึงเคยโดนบิดออนไลน์ป่ะ
<laughs>
มึงเคยโดนบิดออนไลน์ป่ะมึงขำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เฮ้ย มึงพูดคำว่าตอนแรกกูจะบิดมึงนะเว้ย
คิดซะว่าเวรกรรม
คิดซะว่าเวรกรรมเฮ้ยตอนแรกกูจะบิดมึงนะเว้ย มึงพูดอย่างเงี้ยกูไม่บิดมึงดีกว่ามึงนั่งอยู่กันสี่คนจริงไหมมึงกลับไปห้องเดิมมึงกลับไปห้องเดิมกลับมา กลับมา
นะ เดิมอ๋อพี่
กลับมาน้อง
บอกกลับห้องเดิมให้ตังค์
กลับห้องเดิม ผมให้ภารกิจไอ้พวกเคี้ยนี่แม่งไม่โล่งบริษัท
ประตูหลุดเหรอพี่
เอางี้ไหมเรามาต่อรองกันดีกว่าสวัสดีทั้งสี่คนบิดแล้วรวยสวยแล้วมึงอ่ะทุกคนฝากกดไลค์นะครับ อ่ะบอกไอ้น้าผู้ใหญ่แม่งกลับมาดิ
ประตูหลุด
ไหนคุณพิมพ์ยืนยันดิว่าคุณมาด้วยกันหมด คุณพิมพ์ยืนยันดิคุณบีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไม่ชื่อเดิมมะเนี่ย อ่ะ บี สี่ หนึ่ง พิมพ์ยืนยันว่าพวกคุณพวกเราอยู่ด้วยกันทั้งสี่คนพวกเราอยู่ด้วยกันทั้งสี่คนพิมพ์หน่อยครับเพื่อเป็นการยืนยันผมจะโอนให้คนเดียวเลยแล้วคุณไปแบ่งกัน อ่ะ พิมพ์ยืนยันว่าอยู่ด้วยกันสี่คนอ่ะ อยู่ด้วยกัน นี่พวกมึงแบบปล้นกูแบบ กูเข้าห้องแบบเจอแก๊งเหรอ อีกคนนึงอ่ะอยู่ด้วยกันไหมพาหลอน พาหลอนอยู่ด้วยกันไหม อยู่ด้วยกันไหม ผมอ่ะไม่ชอบโดนดูถูกหรอก ผมไม่เอาเอากำไรอยู่แล้ว คุณพิมพ์เลขบัญชีลงมาตรงนี้เลย พิมพ์เลขบัญชีมาไม่ต้องพิมพ์ชื่อ ธนาคารและเลขบัญชีมาผมจะให้คุณ สี่พัน ตรงนี้ แต่ถ้าเล่นอีกเกม แล้วแค่คุณชนะเหมือนกันผมให้เพิ่มตีเนี้ยผมให้หมื่นหนึ่ง
ลุยเลยลุยลุยลูกพี่
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอย